สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำฟองเต้าหู้ห่อเผือกทอดค่ะ ค่ะ ก็จะมีต้นหอม มีเผือก มีน้ำตาล มีซีอิ๊วขาว มีพริกไทย มีผงปรุงรส มีซอสหอยนางรม มีแป้งข้าวเจ้า มีหมูสับ มีกุ้งฝอย มีฟองเต้าหู้ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาขูดเผือกนะคะ ล้างปอกเปลือกล้างให้สะอาดนะคะ จากนั้นก็ใช้ที่ขูดมะละกอนะ ขูดเป็นเส้นๆนะคะ ค่ะ เราก็จะขูดเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมา คลุกส่วนผสมเลยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลค่ะ พริกไทยค่ะ กุ้งแห้งค่ะ หมูสับค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ ค่ะ เราก็จะคลุกส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ จากนั้นจะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ต้นหอมค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากที่คลุกเคล้าเข้ากันประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ เตรียมไปห่อเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะเตรียมน้ำมาสักสองช้อนนะคะ แล้วก็เติมแป้งลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เอาไว้เป็นกาวติดฟองเต้าหู้นะคะ แป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้ากับน้ำเปล่าละลายไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตัดฟองเต้าหู้นะคะ เขาได้มาเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะ จากนั้นเราก็จะตัด ตัดเอาเท่าที่เราจะห่อนะคะ ค่ะ เราก็จะได้มาเป็นแผ่นแบบนี้นะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะห่อเลยค่ะ ค่ะ พอได้ลักษณะแบบนี้ เราก็จะม้วนเลยค่ะ ม้วนเลยค่ะ จัดทรงค่ะ จากนั้นทาแป้งค่ะ แป้งที่ผสมไว้นะ ม้วนค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เราก็ห่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดได้เจ็ดอันนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะนำไปนึ่งค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะนำมานึ่ง ยี่สิบ นาทีนะคะ ไฟกลางนะ ค่ะ หลังจากครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะเปิดฝาออกนะคะ ปล่อยไว้ให้เขาเย็นนะคะ ยกลงจากเตาปล่อยให้เขาเย็นค่ะ ค่ะ หลังจากที่เขาอุ่นแล้วนะคะ เราจะนำมาหั่นนะคะ หั่นเสร็จแล้วเราจะนำไปทอดค่ะ หั่นเฉียงๆแบบนี้นะคะ หั่นเฉียงแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำไปทอดค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำลงทอดเลยนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไฟอ่อนนะ ค่ะ จากนั้นก็กลับพลิกไปพลิกมานะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะ ทอดไปจนกว่าจะเหลืองทั่วชิ้นนะคะ ค่ะ หลังจากที่เหลืองได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ ก่อนนำขึ้นให้เราเร่งไฟหน่อยนะคะ ไล่น้ำมันค่ะ จากไฟกลางค่อนไปอ่อนให้เร่งเป็นไฟแรงเลยนะคะ จะได้ไล่น้ำมันออกนะ ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำทอดที่เหลือเลยค่ะ ค่ะ หลังจากทอดเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นจะนำเสิร์ฟเลยค่ะ เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้กรอบๆแบบนี้นะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ หรือจะเป็นน้ำจิ้มบ๊วยก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ นี่จะเป็นน้ำจิ้มไก่ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะชิมเลยค่ะ เป็นน้ำจิ้มบ๊วยก็ได้นะ แล้วแต่เราชอบนะคะ ก็จะกรอบนอกนุ่มในนะคะ ค่ะ ฟองเต้าหู้ห่อเผือกทอดเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ